สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวห้องน้ำน็อคดาวน์นะครับ วันนี้ผมสร้างหนึ่งหลังนะ ใช้เจ้าเดิมใช้บริการของช่างเล็กพรพันธ์โมเดิร์นนะครับ ก็ใช้เวลาในการก่อสร้างสองวัน เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าวิธีการสร้างนะครับจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ มาดูกันสร้างเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็จะบอเนี่ยฮะบ่อเกิก นะที่เป็นเราใช้ ถังทั้งหมดสามท่อนนะสามท่อนอันนี้ก็คือเทพื้นปูนเนาะขนาดขนาดตัวนี้ก็จะ เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ นะสูงก็สองเมตรก็จะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่าถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับสวยแค่ไหนเราจะขยับตรงนี้นะครับขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งเพื่อให้มันชิดไม่ได้ให้กินพื้นที่ไปมากอันที่ที่เราสร้างเนี่ยของห้องน้ำนะครับก็อยู่ตรงใกล้ๆกับที่เราสร้างบ้านน็อคดาวน์นะจะสังเกตบ้านน็อคดาวน์อยู่ตรงโน้นนะครับอันนี้ใครยังไม่เห็นว่าบ้านน็อคดาวน์นี้สวยแค่ไหนไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับที่ผมทำขึ้นมา ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับห้องน้ำนะห้องน้ำน็อคดาวน์ก็ว่าได้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในราคา สองหมื่นห้าพัน บาทก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องสีเนี่ย เราเลือกเองได้นะครับว่าจะเอาเป็นสีไหนพอดีผมใช้สีที่เป็นเหมือนกับบ้านน็อคดาวน์ที่เราสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ อันนี้ สองหมื่นห้าพัน ได้อะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็จะเป็นบ่อเกิด นะนี่นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้ให้มาเรียบร้อยเลย นะครับ พร้อมขุดพร้อมอะไรเรียบร้อยนะ มาดูด้านในนะครับประตู ด้านในก็จะมี <coughs> นี่ฮะ มีชักโครกนะฝักบัวให้เรียบร้อยนะครับมี ดูดอากาศนะครับพร้อมเดินไฟนะทั้งข้างในและข้างนอก นี้นะครับ กระเบื้องเนี่ยเราเลือกได้เลยนะครับเลือกสีได้แล้วก็กระเบื้องพื้นเนี่ยก็เลือกได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ผนังนี่ก็เลือกเองนะ ประตูก็จะเป็นประมาณนี้ นะประตูก็ เนี่ย เรา เลือกได้นะฮะแต่อยู่ในราคาที่ช่างเขากำหนดเอาไว้ นะครับ บันไดหนึ่งขั้น นะนี่ เนี่ยขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ สูงสองเมตร นะครับ แล้วก็ อันนี้ช่างเขาก็จะเดินไฟให้เราเรียบร้อยเลยนะ ส่วนซิงค์ล้างมือตรงนี้อ่างล้างมือตรงนี้นะครับอันนี้เราซื้อมาเองไม่อยู่ในไม่อยู่ในราคานั้นนะครับ อันนี้เราซื้อมาเอง เนี่ย ก็ดูรอบๆแล้ว ทุกคนคิดว่ายังไงครับกับกับราคานี้ สองหมื่นห้าพัน บาทก็ ช่วยคอมเมนต์มา ดูได้นะครับช่วยคอมเมนต์คอมเมนต์มาได้นะ ว่าถูกหรือแพงยังไงนะครับแต่สำหรับผมนี่ดูมาหลายที่นะ ดูแล้วราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับอันนี้ลงตัวที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง paichillchill ผมหน่อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ